สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางสวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับข่าวประจำสัปดาห์อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ในวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ออกตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้างจำนวน สองร้อยสิบเก้า คน ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ สำนักงานจำนวน หก ราย และทางโทรศัพท์จำนวน สาม ราย รับคำร้องทุกข์เรื่องสิทธิตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน หนึ่ง ราย ทั้งนี้พนักงานตรวจให้ลูกจ้างที่ร้องทุกข์สแกน คิว อาร์ Code เพื่อทราบถึงขั้นตอนการดำเนินงานตามคำร้องทุกข์ของลูกจ้างในแต่ละรายค่ะ ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายให้แก่ลูกจ้าง ตามโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยนายจ้างสนับสนุนพื้นที่ เมล็ดพันธุ์ และปุ๋ย ให้ลูกจ้างดำเนินการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว และพืชผลทางการเกษตร เพื่อให้ลูกจ้างนำผลผลิตมาบริโภค สามารถพึ่งพาตนเองได้ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ต่อมาวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นางสาวกิ่งการคำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ บูรณาการร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง ตามโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมประกอบไปด้วย ส่งเสริมสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ การสร้างการรับรู้ให้แก่แรงงานนอกระบบและผู้ที่เกี่ยวข้อง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ ณ วัดป่าแข หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ และในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบหมายให้นางสาวพรเพ็ญ เปงธรรม เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ วิธีการคัดเลือก และการเข้าถึงข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ศาลากลาง ชั้น สาม จังหวัดลำปาง และต่อมาในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มอบหมายให้นางสาวไอรินเชื้อพันงาม นักวิชาการแรงงาน ประจำศูนย์บริการประชาชนภาครัฐจังหวัดลำปาง หรือ Government Service Center เพื่ออำนวยความสะดวกและบริการประชาชนในการเดินทางไปรับบริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จครบวงจร ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้างก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจสสคลำปางเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน